สวัสดีเจ้า แลงนี่กิ๋นคั่วหน่อต้มใส่จิ้นหมู แต่กระป๋องตี้หันนั่นคือเอาไว้กิ๋นเทาะก่อนนะเจ้า ก่อนกิ๋นข้าว อันนี้ก็บ่ฮู้นะเจ้าว่าตี้อื่นเนี่ยเปิ้นคั่วหน่อต้มกั๋นจาใด แต่ตี้นี่เปิ้นก็คั่วต๋ามจานี่กั๋นเลยนะเจ้า ก่อนอื่นเฮาก็เอาพริกดิบเนี่ยมาจี่ก่อน มักเผ็ดนักเผ็ดน้อยก็แล้วแต่เลยเจ้า จี่แล้วเอามาพักไว้ก่อน แล้วเฮาก็จะไปจกหม้อหน่อกั๋นเจ้า วันนี้หน่อเหลือเต้าเอี้ยะ มีน้อยเดียวบ่ดาย ก็เลยว่าจะเอาคั่วเสี้ยงหมดหั้นเลย เอาออกจากหม้อเสร็จแล้ว เฮาก็ถึงขั้นตอนก๋านแกะเปลือกหน่อต้มเจ้า แล้วตี้บางครั้งตี้สูเขาได้ยินเสียงต้ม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 นั่นก็บ่ใจ้หยังนะเจ้า ต๋ำข้าวคั่วเจ้า แล้วอันนี้ทุกคนฮู้จักกั๋นก่อเจ้า มันคืออะหยัง ส่วนใหญ่บ้านของคนเมืองคนเหนือนี่น่าจะมีกั๋นแทบจะทุกบ้านนะเจ้า อันนี้ก็คือขนเม่นนั่นเอง เอาไว้ยักหน่อเจ้า ฮู้จักก่อยักหน่อเนี่ย ก็คืออันเนี้ยวิธีก๋านยักหน่อ อันนี้ก็ยักไปเลยเจ้า ตึงหัวตึงหาง แต่เฮาจะเว้นแต่ตี้มันแข็งๆ นะเจ้า เดี๋ยวเฮาจะปาดขว้าง กินไม่ได้ค่ะ มันขำเขี้ยว ยักเสร็จแล้ว ปาดเสร็จแล้วก็จะได้ต๋ามนี้เลยนะเจ้า ส่วนนี้ก็จิ้นหมู เฮาก็จะเอามาซอย เตรียมเอาไว้สำหรับคั่ว ส่วนพริกตี้เฮาจี่ตะกี้ เฮาก็เอาตี้อันไม่ไหม้ออกนะเจ้า ส่วนผสมก็มีต๋ามนี้เลยเจ้า กะปิ น้ำฮ้า รสดี ชูรส แต่อี้บ่ได้เจ้า แล้วก็โคเลโคเลผสมกั๋นเจ้า ต๋อนนี้ก็มาถึงขั้นตอนของก๋านคั่วแล้วเจ้า ก็ใส่น้ำมันต๋ามสูตรเดิมเลยเจ้า แล้วก็เจียวหอมหื้อมันหอมนะเจ้า หลังจากนั้นก็เอาจิ้นหมูจ่งลงไปเลยเจ้า แล้วก็คั่วจ๋นมันสุกเลยนะเจ้า จิ้นหมูสุกแล้วกะ หลังจากนั้นก็ต๋ามด้วยหน่อตี้เฮาโคเลโคเลแล้วตะกี้นี่นะเจ้า แล้วก็คั่วไปเรื่อยๆ เลยนะเจ้า ช่วงนี้ใผจะจิ้มจะจาง เกลือจะจาง เผ็ดอะหยังก็แล้วแต่เลย แต่อันนี้คืออร่อยอยู่แล้ว บ่ต้องเติมอะหยังละเจ้า แต่ด้วยความตี้ว่าข้าเจ้าเป๋นคนมักเผ็ดเนาะ ข้าเจ้าก็จะเอาปากเนี่ยหนืดหนืดหนืดพริกหื้อมันแล้วๆ ไว้สักหน่อย มันจะได้มีความเผ็ดออกมานักๆ นะเจ้า และนี่ก็คือหน้าต๋าของคั่วหน่อต้มฝีมือของข้าเจ้าเองเจ้า